อ่ะค่ะเดี๋ยว ได้
อ่ะเพียวครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะเกมในวันนี้ค่ะช่วงเซตแรกเราค่อนข้างออกตัวได้ดีค่ะแต่พอเซตสองเราเป็นฝ่ายที่เหนื่อยไปเองค่ะทำให้เขาได้ใจแล้วก็เป็นฝ่ายนำในในในรูปแบบเกมค่ะทำให้เราเล่นยากค่ะแต่ช่วงเซตสามเซตสี่เราก็ เริ่มกลับมาเป็นมาเล่นในรูปแบบของตัวเองค่ะก็ทำให้เราเก็บชัยชนะได้ในวันนี้
อืมแล้วกับมองโกเลียที่เราเจอพรุ่งนี้อะค่ะเพียว
ค่ะ
เราต้องทำต้องต้องวางแผนการเล่นยังไงบ้าง
ก็เราจะต้องรักษารูปแบบเกมของเราให้ได้ค่ะแล้วก็ เล่นแบบว่าให้ให้มันแบบ performance ของเราค่ะให้ออกมาให้ให้ได้มากที่สุดค่ะเพื่อที่จะแบบพยายามกดคู่ต่อสู้ให้ได้ในแต่ละ point ค่ะ
ในสภาพในส่วนของสภาพร่างกายเพียวตอนนี้โอเคระดับไหนแล้วจ๊ะ
ก็ก็ดีขึ้นค่ะแต่ก็ยังมีอาการแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเร็วเหนื่อยเร็วค่ะเพราะว่าตั้งแต่คัดโอลิมปิกเราก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะค่ะตัวหนูแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมทีมก็ยังต้องทานให้ดีแล้วก็พักผ่อนให้ดีค่ะเพื่อที่จะแข่งต่อในระยะยาว
เพียวครับผมวันนี้มีกองเชียร์จากไทยด้วยครับรวมถึงพี่กิ๊ฟพี่หน่องด้วยพูดถึงทั้งสองคนหน่อยครับ
ค่ะก็อยากพวกอยากขอบคุณพวกพวกพี่กองเชียร์แล้วก็พี่กิ๊ฟพี่หน่องนะคะที่บินมาเชียร์พวกเราถึงสนามแข่งค่ะก็แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ชาวบ้านเอ้ยทางบ้านด้วยค่ะ <laughs> กองเชียร์ทางบ้านด้วยค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราค่ะแล้วก็ทำนักกีฬาไทยค่ะส่วนตัวนักกีฬาเองจะทำหน้าที่ของนักกีฬาให้ดีเต็มให้ดีที่สุดค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
แรงเชียร์ชาวบ้าน